อิหยังก็โบราณเขาว่าคันฝันเห็นงูก็ก็สิมีคนมามักมาชอบติบ่ บ่แม่นดอกพี่น้องเรา ไปหาเชื่อลูกของลมลมแล้งแล้งเพราะว่า อั่น ก่อนเราสินอนนั่นน่ะเราไปเปิดเบิ่ง YouTube ไปเปิดเบิ่งงูห่าลางเที่ยก็ไปเปิดเบิ่งนั่นเบิ่งนี่เนาะ คือจั่งเราไปเปิดเบิ่ง อั่น หวัดดีค่ะห้าล้านดวงใจ คือกันกับไปเปิด อั่น เพิ่นมาเบิ่งเรา เราไปเบิ่งเพิ่นนั่นน่ะ ไปเปิดเบิ่งปลาไหลจั่งซี้ อันแนวตัวเจ้าของย้านน่ะ ไปเปิดเบิ่ง เบิ่งเขาเจ้า อั่น กินปลาไหล เขาเจ้าคั่วปลาไหล เขาเจ้าจับปลาไหล เขาเจ้าเอาขี้ไก่เดือนไป อั่น อั่น ใส่เบ็ดจั่งซี้แหมพี่น้อง ของผู้ข้าย้านแหม ผู้ข้าก็ย้านตั่วมาละ ละเมอเพ้อพกตั่ว รู้ว่าเจ้าของย้านแนวนี้ ขอบคุณห้าล้านดวงใจเด้อ มาแล้ว มาแล้วห้าล้านดวงใจแล้วพี่น้อง ห้าล้านดวงใจแล้ว มาแล้ว อีกจักหน่อยก็มาสิบล้านดวงใจ สิบล้านดวงใจ ยี่สิบล้านดวงใจแล้วพี่น้องเนาะ โอ๊ย แสบตาจ้องแต่โทรศัพท์หลายแสบตาคักคัก เทิงเป็นหวัดนำ ขาเป็นแป้วเป็นแมงเบิดพี่น้องเอ้ย ขาเป็นแป้วเป็นแมงเบิด หนังกำพร้าลอกเบิดเลย มันเป็นนั่นคันคัน คันนำผิวหนัง พอคันแล้วเราเกา เกาแล้วก็เป็นน้ำเป็นพองพองมาใสใส ยามเอาน้ำออกก็ไคอยู่ บ่คัน คันเกาจั่งซี้มันเป็นคือกันกับน้ำร้อนลวกนี่มันเป็น อั่น พองพองขึ้นมาแหม ยามเรา อั่น นั่นมามันก็แตกออกเป็นน้ำออก ผิวหาหนังด่างเบิดเลย ผิว ผิวบ่นั่นเลยเป็นคือกันกับตุ่มน้ำพอง บางทีก็เป็นเม็ดใสใสขึ้น พอนั่นมาก็คันคัน บางเทื่อก็เซา บางเทื่อก็ขึ้นอีก ว่าตั้งแต่ไปเหยียบสกปรกแหน่ คันไปขัดพื้นกับแพ้น้ำยาเอาอีกแล้ว เป็นประจำเลย ใส่ถุงเท้าเปียกเปียกก็บ่ได้ บ่ทันโดนก็เป็นผื่นเป็นคันอีก โอ๊ย มีแต่แนวเป็นเป็นพี่น้อง ไปใส่ อั่น เกิบจั่งซี้คันบ่ได้มื้อใดบ่ได้ใส่ถุงเท้า ไปถูเอาเกิบยางอะ หนังอ่อนอ่อนลอกเบิดเลยเจ็บอีกแล้ว ขอบคุณห้า สี่ล้านดวงใจเด้อพี่น้อง สี่ล้านดวงใจขอบคุณหลายๆเด้อ เอฟ ซี ทั้งสี่ล้านดวงใจ ยังติงดูๆว่าหยังดอก ปวดหลังพี่น้องเลย ก็สิติงงอแงงอแงทั้งปวดหลังทั้งเจ็บขา ทั้งปวดหลังทั้งเจ็บขา ติงอยู่งอแงงอแงแล้วมันยัง จากจั่งซี้ ขาก็เป็นแผลเป็นผื่นเซาบ่เป็นจักเทื่อเดี๋ยวก็เป็นเดี๋ยวก็เป็น ยุบไปพักหนึ่งก็เอาอีกแล้ว ยุบไปพักหนึ่งก็เอาอีกแล้วอยู่พอปานนี้โอ้ยเมื่อยแรง เมื่อยหลายสวัสดีค่ะหาร้านดวงใจขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้อง มาแล้วมาแล้ว เอฟ ซี ทั้งหาร้านดวงใจแล้ว Hello everyone for watching thank you so much welcome the my house ดวงเดือน thank you love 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 พี่น้อง Love ฉันละคนยิ้มเป็น คุณเพลงคุณหัวใจ อืมคนอืม